สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะเป็นมงคลข้อที่สองนะคะ ในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ มงคลข้อที่สองว่าด้วยการคบบัณฑิต การไม่คบคนพาลทำให้ชีวิตเราไม่แย่ลง แต่ก็จะอยู่กับที่ไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเจริญก้าวหน้าก็ต้องแสวงหาหนทาง ที่จะพัฒนาตัวเอง ด้วยการใกล้ชิดบัณฑิตและเรียนรู้จากคนเหล่านั้น แต่บัณฑิตที่หมายถึงผู้ได้รับปริญญาหรือผู้มีความรู้สูงเป็นเพียงบัณฑิตทางโลก บัณฑิตที่แท้จริงคือผู้รู้ดีรู้ชั่ว ซึ่งอาจเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกเลยก็ได้ แต่ต้องเป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดี มีจิตใจผ่องใส การคบบัณฑิตคือการไปมาหาสู่ อยู่ใกล้ พูดคุย รับฟังคำแนะนำ จดจำ สิ่งที่บัณฑิตบอกกล่าวสั่งสอน ซึ่งจะทำให้เรามีความสุข มีเหตุผล และมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต บัณฑิตที่แท้จริง แม้ไม่มีปริญญา แต่มีปัญญา ผู้ที่ได้รับปริญญาหรือเรียนสูงถึงขั้นด็อกเตอร์ แต่ถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ก็อาจจะทำผิดจนกระทั่งติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริงจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะได้ละเว้นความชั่ว ทำความดี ทำแต่สิ่งที่สุจริต สำหรับข้อมูลดีๆวันนี้ จากหนังสือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการของดอกเตอร์พระมหาบวรวิทย์รัตนโชโต ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ขอบคุณแล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ